อะไรบ้างนะคะกีฬาอะไรบ้างต้องเป็นกีฬาที่บรรจุอยู่ในกีฬามหาวิทยาลัยนะคะทุกท่านค่ะเป่ากบ โดดหนังยาง เป็นกีฬาในที่บรรจุอยู่ในกีฬามหาวิทยาลัยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะต้องเป็นกีฬาสากลค่ะก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องของโครงการศิลปะวัฒนธรรมน้องๆที่มีความสามารถทางด้านร้องเล่นดนตรีต่างๆเต้นนะคะ ชอบไปดูหมอลำหน้าห้าน หนูสมัครโครงการนี้ได้ไหมคะหนูชอบเต้นหน้าห้านมากเลย จะสามารถสมัครได้หรือเปล่าต้องรอฟังพี่เขานะคะตอนนี้ค่ะมีคำถามแล้วก็มีของรางวัลแจกนะคะคำถามอีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับโครงการนี้เลยสำหรับศิลปะวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของการร้องเพลงการเล่นดนตรีเอาเป็นว่าอยากแจกมมส.ใจดีอยากแจกมากๆนะคะตอนนี้ทักทาย400กว่าท่านที่กำลังออนใน Facebook Live อยู่นะคะทุกท่านคือผู้โชคดีมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากการสุ่มแรนดอมของทีมงานแอดมินทั้งนั้นเลยนะคะให้น้องๆคอมเมนต์ชื่อวงดนตรีที่น้องชอบมาจะได้เกี่ยวข้องกับโครงการศิลปะวัฒนธรรมคอมเมนต์ชื่อวงดนตรีที่น้องชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นวงสากลวงพื้นบ้านวงหมอลำวงอะไรได้หมดเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะคะและตอนนี้ค่ะเรามีเรื่องโครงการศิลปะวัฒนธรรมน้องๆที่สนใจทางด้านนี้นะคะสามารถที่จะสมัครในโครงการนี้ได้เลยเราจะเปิดรับสมัคร1 ถึง 20 ธันวาคมนี้ค่ะและพี่สุริยะก็พร้อมอยู่แล้วนะคะเรียนเชิญให้ข้อมูลทางด้านโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมเชิญค่ะ
10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวงมายามังครับเขาคือเราจังเห็นเจ้าเทือเดียว เพิ่นว่าเที่ยวทางเงินเดินขึ้นทางต่างคนทีจากกันเนิ่นน่านปีโลกมันกลมจังขอบประดงจังโง่คงพบกัน เรียนท่านผู้ปกครองและก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านครับนะครับผมสุริยะสอนสุระนะครับปัจจุบันเป็นนักวิชาการศึกษาที่กองกิจการนิสิตนะครับดูแลนิสิตโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่น ด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับก็วันนี้ขออนุญาต มาแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการรับสมัครของโครงการนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรมนั้นนะครับจริงๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับ น้องๆที่มีความรู้ความสามารถด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับเพื่อให้เข้ามาเรียนมาศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็แต่มีเงื่อนไขว่าต้องทำกิจกรรมให้กับทางมหาวิทยาลัยเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2547 นะครับจนถึงปัจจุบันคือถ้านับปีนี้คือปี 56 เราเนี่ยนะครับ 65 เราเนี่ยก็จะอยู่ที่รุ่นที่ 19รุ่นที่ 19 ในปีนี้ปีการศึกษา 65 เนี่ยครับมีทั้งหมดนะครับ16 คณะที่เปิดรับจาก 19 คณะนะครับ54 สาขาจากทั้งหมด 90 สาขา แล้วก็รับทั้งหมด 133 คน ต้องบอกว่า 133 คนนี่คืออย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของน้องๆเราด้วยนะครับ แล้วก็คณะที่เปิดรับนะครับ 16 คณะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในเอกสารเพิ่มเติมนะครับได้นะครับ ประเภทศิลปวัฒนธรรมที่เราเปิดรับนั้นนะครับ ตอนนี้เราเปิดรับแค่ 5 ความสามารถพิเศษเท่านั้นนะครับ เท่านั้นคือมีเรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะครับ นาฏศิลป์พื้นบ้าน ขับร้องพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ภาษาวรรณศิลป์นะครับ ภาษาวรรณศิลป์คือพวกพิธีกรโฆษกสุนทรพจน์ หรือก็แต่งคำประพันธ์นะครับ เราก็รับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของศิลปะ หรือก็หัตถกรรมนะครับ คุณสมบัตินะครับ เอาคร่าวๆเลยแล้วกันเนื้อๆเลยแล้วกันนะครับ 1 เรียนม.6 หรือว่าเทียบเท่านะครับ เรารับทั่วประเทศภาคไหนเราก็รับ ภาคเหนือมาเราก็รับภาคใต้เราก็รับนะครับ 2 ถ้าจบการศึกษาแล้วเราก็รับแต่ขอไม่เกิน 3 ปี ขอไม่เกิน 3 ปีนะครับ จบแล้วไม่เกิน 3 ปีเรารับนะครับ มีผลการเรียน ขอเป็นตามที่คณะแต่ละคณะกำหนดครับ ซึ่งในรายละเอียดของเอกสารข้อมูลนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้น้องได้ศึกษาอยู่นะครับ ตามที่คณะกำหนด คุณสมบัตินะครับที่สำคัญคือเรื่องของผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งผลงานเรารับอยู่อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าเรารับแค่ 5 ประเภทความสามารถเท่านั้นนะครับ ซึ่งผลงานนะครับประเภทที่ 5 คือเรื่องของศิลปะหรือหัตถกรรมเนี่ยเรารับแค่6ด้าน 6 เรื่องแค่นั้นคือเรื่องของวาดภาพ 2 งานใบตอง 3 เรื่องของการร้อยพวงมาลัยนะครับ 4 เรื่องของจักสานแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของการประดับตกแต่งดอกไม้นะครับดอกไม้ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมีการขยายประเภทความสามารถเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ หลักฐานการสมัครน้องๆต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกหลักฐานที่มหาลัยกำหนดพื้นฐานนะครับก็จะมีแล้วพี่ขวัญได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของพวกเอกสารทั่วไปพวกใบสมัครนะครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของ portfolio นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมครับต้องเตรียมซึ่งน้องๆอาจจะต้องเตรียมแล้วก็ดูเป็นกรณีพิเศษหน่อยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมใน portfolio มีอะไรบ้าง 1 เกียรติบัตรที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมที่ เราสมัคร เช่น เราสมัครเรื่องของขับร้อง เพราะฉะนั้นเกียรติบัตรที่ระบุควรจะต้องมีเกียรติบัตรเรื่องของขับร้อง ถ้าสมัครเรื่องของนาฏศิลป์ก็จะมีเกียรติบัตรเกี่ยวกับนาฏศิลป์ นะครับ 2ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีเกียรติบัตรเราใช้อะไรได้บ้าง รูปถ่ายเราก็ให้ครับ ภาพฟ้อนภาพรำเราก็ให้ ถ้าไม่มีเกียรติบัตรหรือไม่มีรูปถ่าย ก็ให้โรงเรียนออกหนังสือรับรองให้ครับ เราก็ให้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือเรื่องของคลิปวิดีโอ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในการสอบสัมภาษณ์รอบนี้ครับ เราไม่ได้มีการพบปะพูดคุยแบบตัวต่อตัวนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ท่านคณะกรรมการต้องการเห็นคือเรื่องของความสามารถที่แท้จริงนะครับของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องอัดคลิปวิดีโอนะครับ แสดงถึงความสามารถ ของตัวเองเพื่อให้กรรมการได้เห็นความสามารถที่ชัดเจนนะครับ จะใช้โทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ครับ เมื่อบันทึกเสร็จให้อัพลง Facebook หรืออัพลง YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้หรือ Google Drive ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแนบลิงก์ตัวนั้นลงไปใน Portfolio ครับเมื่อมาถึงเราปุ๊บกรรมการก็จะดูจากลิงก์ที่เราส่งมาให้นะครับส่งมาให้นะครับ ทีนี้การคัดเลือก เมื่อน้องๆทุกคนนะครับได้จัดส่งเอกสารมาให้กับทางมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ การคัดเลือกก็จะมีอยู่2ครั้งนะครับครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการคัดเลือกจากใบสมัคร แล้วก็เอกสารผลงานที่เราส่งมานะครับกรรมการชุดนี้นะครับก็จะมีรุ่นพี่ของเราเป็นกรรมการอีกชุดหนึ่งในการดูนะครับเราดูอะไรบ้างหนึ่งดูว่า คุณสมัครอะไร ความสามารถประเภทอะไรครับเช่นถ้าสมัครเรื่องขับร้องเราก็จะไปดูว่าเกียรติบัตรที่คุณส่งมานั้นมีความสามารถเรื่องขับร้องอยู่ไหม สองคือถ้าไม่มีมีภาพถ่ายไหมมีหนังสือรับรองไหมแล้วก็คลิปวิดีโอที่คุณส่งมานั้นเกี่ยวข้องเหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีนะครับกรรมการชุดนี้ก็จะคัดคุณตกนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์นะครับ แต่ถ้าความสามารถผ่านปุ๊บนะครับกรรมการก็จะส่งรายชื่อให้กับทางกองบริการการศึกษาเพื่อประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ นะครับแล้วก็รอบที่2จากนั้นนะครับเราก็จะใช้วิธีการสอบสัมภาษณ์โดยคณะกรรมการนะครับจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านนะครับซึ่งเราเชิญมาจากคณะและก็สาขาที่มีความรู้ความสามารถที่เกี่ยวข้องมานะครับ2ประเด็นที่สัมภาษณ์ ท่านกรรมการก็จะสอบถามในประเด็นทั่วๆไปครับเรื่องของกิจกรรมการเรียนแล้วก็เรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความสามารถที่เรามีนะครับว่ามีอย่างไรบ้างแล้วก็3อาจจะมีการปฏิบัติครับอาจจะมีการปฏิบัติเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีนะครับภาพที่เราส่งมาวิดีโอที่เราส่งมาอาจจะมีความไม่ชัดเจนหรือท่านคณะกรรมการอาจจะขอให้เราได้ปฏิบัติให้ดูนะครับเช่นขอร้องให้เราได้ช่วยรำให้ดูช่วยร้องให้ดูหรือช่วยจีบดอกไม้จีบใบตองให้ดูนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเสร็จแล้วนะครับ พวกเราทุกคนนะครับที่ผ่านโครงการนี้ก็จะต้อง ทำงานด้านกิจกรรมให้กับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับซึ่งกิจกรรมหลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของอย่างเช่นโครงการนี้นะครับเป็นโครงการเทางามสัมพันธ์ซึ่งเป็นการเครือข่ายของมหาวิทยาลัยร่วมของมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกับเครือข่ายของเครือเทางามอีก4มหาลัยมีมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับรวมกันจัดโครงการปีละ1ครั้งแล้วก็เวียนกันเป็นเจ้าภาพแล้วก็ในปีการศึกษาถัดไปนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็เราก็จะได้เป็นรับเจ้าภาพกับเพื่อนต่างสถาบันนะครับโครงการที่2จะเป็นโครงการสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาวนะครับซึ่งเป็นโครงการด้านศิลปธรรมเครือข่ายของมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ ทางสปป.ลาวทั้งหมด22สถาบันนะครับจากโครงการปีละ1ครั้งนะครับปีละ1ครั้งแล้วก็ โครงการศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษานะครับซึ่งเป็นการเครือข่ายด้านศิลปธรรมทั่วประเทศของมหาวิทยาลัย2สถาบันการอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายจะเป็นเรื่องของกิจกรรมลักษณะของเชิงจิตอาสาทั่วไปที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับได้ทำให้กับทางชุมชนสังคมแล้วก็ภายในมหาลัยเองนะครับซึ่งเมื่อน้องๆเข้ามาก็จะทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าใครนะครับมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามไปทาง Facebook ส่วนตัวของผมได้หรือที่กลุ่มงานกิจกรรมนิสิตก็ได้หรือที่กองกิจการนิสิตก็ได้ครับไม่ต้องแอดเพื่อนก็ได้ครับแชทมาถามเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เพื่อนน่าจะเต็มแล้วนะครับ <laughs> แอดมาก็ได้นะครับก็ยินดีตอบคำถามกับทุกคนที่มีข้อสงสัยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็คงฝากโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่นด้านศิลปธรรมไว้กับทุกคนน้องๆทุกคนเพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สุริยะมากๆเลยนะคะกับโครงการที่น้องๆให้ความสนใจอย่างมากเลยนั่นคือโครงการส่งเสริมเยาวชนดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมใครที่มีความสามารถทางด้านต่างๆอย่างที่พี่สุริยะได้แจ้งไปนะคะก็ ติดต่อพี่เขาไปได้เลยนะคะสนใจสมัครได้เลยนะคะพี่ให้ Facebook ไว้ด้วยใช่ไหมคะอ๋อแอดเพื่อนได้ไหมคะอ๋อแอดเพื่อนเต็มแล้วนะคะแอดเป็นแฟนได้ไหมคะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแอดมาเที่ยวเรียนต่อมมส.มหาสารคาม University กันดีกว่าค่ะ